ตัวนี้นะครับสามารถกดได้ที่ตะกร้าตรงนี้นะฮะตะกร้าที่ 3 นะครับ Huawei Watch 5 นะฮะตะกร้าที่ 3 ไม่มีใครห้ามกูเลย <laughs> ทุกคนซีเรียสกันหมดเลย โอเค เวลาจะซื้อสมาร์ทวอทช์นะครับผมหัวเว่ยเนี่ยเป็นแบรนด์ top อันหนึ่งเลยในตลาดสมาร์ทวอทช์ที่เชื่อถือได้ไว้ใจได้ทั้งเทคโนโลยีวัสดุงานประกอบและราคา อันเนี้ยคือเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ผมเชื่อใจมาก และตอนเนี้ยก็มาอยู่ในมืออีกรุ่นหนึ่งแล้วนะฮะเป็นรุ่นใหม่นะครับผมชื่อ Huawei Watch 5 นะครับอยากรู้ว่าสเปคเป็นยังไงไปดูต่อเลยครับ ทีนี้นะครับเรามาดูกันที่ดีไซน์ก่อนนะฮะ ตัวงานนาฬิกาของหัวเว่ยสมาร์ทวอทช์เนี่ยยังพรีเมียมเหมือนเดิม คือจริงๆเนี่ยเขาพรีเมียมตั้งแต่รุ่นล่างรุ่นเริ่มต้นจนถึงรุ่นใหญ่รุ่นท็อปเลยไล่มาทุกอันเนี่ยคืองานประกอบวัสดุดีทุกอันเลยรวมถึงอันนี้ด้วยนะครับผมซึ่งสีที่อยู่ในมือของ Huawei Watch 5 อันนี้ขยับหน่อยนะอันนี้นี่ ตัวนี้นะครับเป็นสี purple นะครับผมเป็นสีพิเศษเหมือนกันพิเศษยังไงคือตัวเรือนนะครับเป็นไทเทเนียมเกรดอากาศยาน จะต้องเป็นสีม่วงขึ้นไปนะฮะตัวนี้จะราคาประมาณแบบหมื่นกลางๆ แล้วแต่ใครจะหาได้นะครับถ้าเกิดซึ่งใครที่อยากได้เป็นตัวเรือนไทเทเนียมแบบนี้นะครับผมจะต้องซื้อสี silver สีม่วงนะฮะถึงจะได้นะครับส่วนตัวสายที่เห็นแบบนี้นะครับผมด้านหลังเนี่ยจะเป็นยางนะครับเป็นยางแบบพิเศษเลยนะฮะไม่ใช่ยางธรรมดา ซึ่งยางเนี่ยนะครับเขาเรียกว่า fluoroelastomer มันจะอยู่ตามสมาร์ทวอชส่วนด้านนอกตัวนี้จะเคลือบเป็น vegan leather แปะเอาไว้แล้วก็มีการทำลวดลายปักให้เห็นเป็นรอยได้ให้ดูแบบพรีเมียมดูเป็นนาฬิกามากขึ้นขึ้นคอให้ดูก่อนพอขึ้นข้อก็จะเป็นประมาณอย่างนี้ นี่ ให้ดูนะครับขนาดกำลังโอเคดีเลยนะครับผมให้ดูความหนาต้องมาดูความหนาเห็นปะมันจะไม่ได้หนาจนเกินไปนะคือปกติเนี่ยนาฬิกาสมาร์ทวอทช์ถ้าเกิดเริ่มมีราคานะฮะเริ่มพรีเมียมขึ้นมาเนี่ยตัวเซ็นเซอร์วัดด้านล่างเนี่ยมันจะหนามากทำให้เวลาใส่เนี่ยมันจะปูดขึ้นมาสูงมากแต่ว่าตัวเนี้ยเอ้ยกำลังดีไม่ได้ปูดมากเกินไปนะครับผมมาดูที่หน้าจอบ้างนะครับขออนุญาตถอดเพื่อความสะดวกหน้าจอตัวนี้นะครับเป็น LTPO AMOLED ซึ่งสิ่งที่มันได้มาคือความลื่นเห็นปะมันจะแบบว่าลื่นอะปกติสมาร์ทวอทช์ถ้าเกิดราคาไม่สูงมากเนี่ยจะเป็นหน้าจอแบบ 60 เฮิร์ตซ์แต่เนี่ยเขาไม่ได้บอกเฮิร์ตซ์เขาแค่บอกชนิดจอเป็น LTPO ก็น่าจะสูงสุดที่ประมาณแบบ 120 เฮิร์ตซ์ซึ่งก็ถือว่าโอเคนะครับให้ดูประมาณนี้นี่ความลื่นกดปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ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 มีครบจริงๆนะฮะสำหรับตัว Huawei Watch 5 อันนี้แล้วก็ตัวเนี้ยรองรับ eSIM รองรับ Wi-Fi ด้วยนะครับผมใส่ eSIM ได้คือเวลาเราเอาออกไปวิ่งไปออกกำลังกายเงี้ยเราไม่ต้องกลัวที่แบบว่าเอ้ยต้องพกโทรศัพท์ใส่ไปด้วยแล้วก็ไปวิ่งไปอะไรมันจะเทอะทะใส่อันนี้ไปอันเดียวก็ได้นะครับผมในราคาหมื่นนิดๆถือว่าโอเคมากเลยนะฮะตัวนี้นะครับขนาดตัวเรือนเป็น 46 มิลนะครับผมจุดเด่นของรุ่นนี้เลยนะครับก็คือตรงนี้ ดำๆตรงเนี้ยไม่ใช่ปุ่มนะฮะ แต่คือเซ็นเซอร์ครับชื่อเซ็นเซอร์ว่า X-Tap Multi Sensing นะครับ วิธีการใช้งานใส่อีกแล้ว เราเล่าก่อนปกติเนี่ยสมาร์ทวอทช์ทั่วไปเวลาเราวัดค่านู่นค่าเนี่ยเราก็ใส่แค่อย่างนี้ใช่ปะใส่แค่อย่างเงี้ยแล้วก็วัดนู่นนี่นั่นอาจจะแบบว่ามีการให้ตั้งข้อมือไว้นิ่งๆ แต่เนี่ยเขาเพิ่มความครบในการวัด เพิ่มความแม่นยำขึ้นมาด้วยตัวเซ็นเซอร์ X-Tap ด้านข้างเนี่ยวิธีการใช้งานก็คือสมมุติเราเปิดฟีเจอร์เอาเป็น วัดอะไรดีวัดอะไรดี SpO2 ค่าออกซิเจนในเลือดนะครับวิธีการก็คือเรากดวัดแล้วก็เอานิ้วแตะแตะด้านข้างด้วยปิดเซ็นเซอร์ไปเลย ปิดบังเซ็นเซอร์ไปเลย Press lighter and keep contact กดแรงไปเนี่ยเขาเตือนว่าพวกนี้แกเมื่อกี้ผมกดแรงไปเขาเตือนเลยแล้วก็ต้องอยู่นิ่งๆ นี่มันบอก keep still อยู่ซื่อๆนี่เสร็จแล้วครับผมเห็นปะมันก็จะขึ้นมาแล้วว่าตอนเนี้ยมีblood oxygen กี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งวิธีการทำงานของมันอธิบายง่ายมากเลยก็คือว่าปกติมันจะวัดทางเดียวก็คือจากตรงนี้วัดลงมาข้อมือใช่ปะแต่เนี่ยมันทำให้การวัดเนี่ยมันวัดจากตรงนี้วิ่งมาใช่ไหมแล้วก็ผ่านตรงเนี้ยมาที่ปลายนิ้วอีกฝั่งแล้วก็แตะวัดลงไปด้วย มันทำให้เกิดความแม่นยำที่มากขึ้น เกิดความถูกต้องในการวัดที่มากขึ้น และอย่างที่เขามีมา หลายคนก็จะชื่นชอบนะครับเห็นไหมโยมเวลาเราจะกด back กลับไปหน้า home กดปุ๊บนี่กลับไปหน้า home นะฮะพอเราหมุนลงก็จะเป็นการเรียก Control Center ต่างๆนะครับผมสามารถที่จะตั้งค่าเข้าไปข้างในได้นะฮะเวลากด back ปุ่ม back เรือนอื่นที่ผมเคยใช้นะ กด back อันนี้ใช่ป่ะแต่เนี้ยไม่ back ให้แค่ปัดเขาทำง่ายกว่านั้นเยอะนะครับผมหรือเราจะปัดลงมาก็ได้เนี่ย Control Center ปัดทางนี้ก็จะเป็นพวก Quick Menu ต่างๆฮะอยากจะดูค่าอะไรวัดอะไรดูเนี่ยการวิ่งการออกกำลังกายต่างๆนะฮะโทรศัพท์ได้ดูแผนที่ได้เป็นปุ่มชัตเตอร์กล้องได้ ถ้าเราดูเสร็จปุ๊บถ้าเราปัดจนสุดก็จะกลับมาที่หน้า home เหมือนเดิมนะครับตัว watch face ปรับได้ไหมตัว watch face มีให้เลือกนะครับถ้าในเครื่องก่อน ปั๊บนี่ก็จะมีให้เลือกเปลี่ยนแล้วแต่นะฮะว่าชอบแบบไหน สมมุติแบบนี้แล้วกันนี่ ด้านนี้ ก็จะมีการบอกค่าต่างๆมากมายนะครับประมาณนี้คร่าวๆแน่นอนสมาร์ทวอทช์ก็ต้องใช้คู่กับแอปพลิเคชันแอปของ Huawei นะครับ Huawei Health เนี่ยถือว่าเป็นแอปสำหรับสมาร์ทวอทช์ที่เป็นแอปที่ดีมากๆแอปหนึ่งเลย มีการทำงานต่างๆที่เสถียรครบครันไม่ว่าตั้งแต่การเชื่อมต่อนะครับผมเชื่อมต่อง่ายได้ทั้ง iPhone ด้วย Android ด้วยบางคนมีปัญหานะซื้อสมาร์ทวอทช์มาแล้วใช้กับ iPhone ไม่ได้อะไรเงี้ยตัว Huawei เนี่ยนะครับสามารถที่จะใช้กับ iPhone ได้ แล้วตัวแอปเนี่ยก็ใช้งานได้ค่อนข้างที่จะบอกละเอียดนะครับผมเนี่ยมันก็จะมีอันนี้เป็นหน้าทั่วไปก่อน บอกค่าต่างๆของร่างกายนะครับผมที่เราอยากจะวัดต่างๆ ซึ่งเซ็นเซอร์เขาเยอะมาก วัดการนอนก็ได้ วัดอารมณ์ก็ได้ วัดน้ำหนักก็ได้ วัดอุณหภูมิตัวเราเองก็ได้นะครับ อันนี้เจ๋งมากนะที่วัดอุณหภูมิได้เนี่ยบอกเลย skin temperature 35 องศา ตอนนี้อะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดเราเลื่อนลงมา ก็จะมีเป็น plan ให้เราดูแลสุขภาพได้มากขึ้นอีก บางคนแบบไม่มีเวลาที่จะไปหาเทรนเนอร์ส่วนตัว อยากที่จะเล่นออกกำลังกายเองที่บ้านอะไรเงี้ย เอ้ยผมว่าตัว Huawei Health เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกแอปที่น่าสนใจนะครับผมมีฟีเจอร์พวกนี้ให้ใช้ ลองดูตรงนี้เพิ่มเติมก็ได้ฮะ Exercise มีเป็น plan ให้เลยนะ เยอะนะไม่น้อย สมมติเราเข้าไปที่ beginner ปุ๊บเคติ๊กนู่นติ๊กนี่ไป อ่ะ เนี่ย อันเนี้ยเป็นแผนสำหรับวิ่ง อันเนี้ยสมมุติเราเข้ามาใช่ปะมันจะเหมือนเป็น AI ให้เราคุยเลยอะเป็นเหมือนโค้ชส่วนตัว เป็นโค้ชวิ่งส่วนตัว เราเลือกเลยนี่ What was your total running distance last month เดือนที่แล้ววิ่งไปเท่าไหร่ ต่ำกว่า 50 ไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะฮะ นี่ก็จะแนะนำเราว่า เอ้ย เราอยากวิ่งเท่าไหร่ 1 กิโลไหม3 กิโลไหมอ่ะเอาเป็น 3 กิโลละกัน ในเท่าไหร่ดี อันนี้ 20 นาทีใช่ปะผมขอเลือกเป็น 30 นาที โอเค ลองดูซิมันจะให้ทำอะไร When do you want training to start จะให้ตัวแอปเนี่ยเริ่ม train เมื่อไหร่ เราก็เลือกวันได้อ่ะสมมติเป็นวัน tomorrow พรุ่งนี้นะครับ ทุกอย่างเริ่มต้นพรุ่งนี้ นี่เขาก็จะ create ขึ้นมาให้ว่าให้เว้นวันไหนบ้าง เริ่มวิ่งวันไหนบ้างกด create plan ลงไป นี่ตั้งแผนให้แล้ว ช่วยเราไกด์ในการที่จะออกกำลังกายได้ดีขึ้น วางแผนให้คอยรายงานความคืบหน้าให้เรารู้ว่าแบบว่า เอ้ย ตอนนี้เราวิ่งถึงเท่าไหร่แล้ว ลดไปเท่าไหร่แล้วอะไรยังไงนะฮะ ตรงนี้ก็ช่วยได้เยอะสำหรับแอป Huawei นะครับ ลองไปเล่นกันดูไม่อยากให้ยาวจนเกินไปนะฮะ ถ้าเข้ามาตรงนี้เมื่อกี้อยู่ตรงนี้ใช่ป่ะ exercise ถ้า discovery เราก็จะมีอะไรให้ทำอีกมากขึ้นเนี่ย มีแม้กระทั่งแบบ sound meditation อะเสียงสำหรับนั่งสมาธิอะก็มีให้ลองเลื่อนดูได้นะครับ ลอง explore ดูได้นะครับ มีอะไรให้เล่นมากมายจริง ๆ ทีนี้ครับมาพูดถึงแบตเตอรี่กันบ้าง แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับเขาเคลมไว้นะฮะ ใช้งานได้นานสูงสุดนะครับ 11 วัน 11 วันในโหมดประหยัดพลังงานนะครับผม แล้วโหมดประหยัดพลังงานเขาก็สามารถที่จะเปิด always on display ไปด้วยได้บางคนเจอปัญหาผมเนี่ยเป็นสมาร์ทวอทช์บางรุ่นเนี่ยเป็นจอ AMOLED ก็จริง แต่พอเปิด always on display จะเปิดโหมดประหยัดพลังงานไม่ได้ พอเรากดเปิดประหยัดพลังงานปุ๊บ Always on Display ปิด ซึ่งเราไม่ต้องการแบบนั้น เราต้องการแบบว่าก็เปิด Always on Display ด้วยนะ แล้วก็ประหยัดพลังงานส่วนอื่นไปด้วยอะไรเงี้ย ซึ่งรุ่นเนี่ยจะทำได้นะครับผมเขาก็อาจจะไปลดการทำงานของเซ็นเซอร์อะไรอย่างนี้ให้มันน้อยลงนะฮะ เพื่อให้มันประหยัดพลังงานมากขึ้นนะครับ ส่วนถ้าเกิดเราเปิดโหมดปกติใช้งานทั่วไปจะอยู่ที่ประมาณ 3-4 วันครึ่งประมาณแถวๆนี้นะฮะ จากที่ลองใช้มานะครับ การชาร์จ 60 นาทีเต็ม ถือว่าไม่ได้ช้าไม่ได้เร็ว ก็กำลังดีนะครับผมช่วยให้แบตไม่เสื่อมเร็วด้วยนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยเวลาชาร์จอะรู้สึกได้ว่ามีความร้อนอยู่ถ้าสมมติถ้าเกิดใครที่sensitive เรื่องของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่มันร้อนอะไรเงี้ยแล้วแบบว่ารีบอะเราชาร์จเสร็จปุ๊บแล้วเอามาใส่เนี่ยจะรู้สึกได้ว่าเครื่องเนี่ยหลังจากชาร์จเนี่ยค่อนข้างอุ่นอยู่พอสมควรนะครับผมอาจจะด้วยความที่แบบเซ็นเซอร์นู่นนั่นเขาเยอะอะไรเงี้ยนะฮะแล้วตัวนี้นะครับมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่นนะครับ 5 ATM แล้วก็ IP69 รองรับ 2 มาตรฐานเลย สามารถใส่ว่ายน้ำได้นะครับผมใครที่อยากใส่ไปว่ายน้ำเนี่ยตัวเนี้ยสบายๆซื้อได้เลยนะฮะทีนี้เรามาสรุปกันหน่อยดีกว่าครับว่า Huawei Watch 5 ตัวเนี้ยนะครับมีข้อดียังไงบ้าง อย่างแรกเลยผมมองว่าเรื่องของดีไซน์งานประกอบ ผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบดีไซน์สมาร์ทวอทช์ของหัวเว่ยมากๆนะครับ คือเขาเป็น global brand นะ บางคนอาจจะมองว่าแบบเอ้ยเป็นแบรนด์สัญชาติจีนอะไรเงี้ยหัวเว่ยคือ global brand นะครับผมทำให้เขาไม่ปราณีในการที่จะออกแบบดีไซน์ตัว product ของเขาให้ดูดีเลยนะครับผมทั้งเรื่องวัสดุเรื่องการออกแบบดีไซน์ต่างๆ คือไม่ปราณีเลยออกมาดูดีมากพรีเมียมงานประกอบทุกอย่างเนี่ยเราไม่ได้เห็นรอยหลุดรอยรั่วรอยเผยออะไรเลยนะครับ ตัวนี้ถือว่าผ่านสุดๆ ต่อมาก็คือเรื่องของฟีเจอร์การวัดสุขภาพต่างๆ ที่ให้มาครบครันในระดับที่นาฬิกาตัวท็อปรุ่นหนึ่งเนี่ยจะให้ได้รุ่นนี้มีใส่มาครบนะครับ แล้วจุดเด่นอีกอย่างที่ผมพูดไปตั้งแต่เริ่มต้นก็คือเรื่องของหน้าจอ หน้าจอสวยมากอ่ะให้ดูกันอีกที หน้าจอสวยจริงสวยจังติดขึ้นมาสิลูกนี่ หน้าจอสวยลื่นนะฮะ เป็น LTPO AMOLED แล้วก็ให้ดูก่อนว่ามันเป็นจอโค้งนะ จอโค้ง อันนี้นานาจิตตัง จอโค้งบางคนชอบ เพราะว่ามันสวย แต่บางคนก็ไม่ชอบเพราะว่าหาฟิล์มติดยากอะไรเงี้ย แต่ส่วนตัวถ้าผมใช้แบบนี้ผมไม่ติดฟิล์มนะฮะ เพราะว่ามันแบบว่าเป็นลดความสวยของตัวนาฬิกามัน แต่ถามว่ามีข้อสังเกตไหม มีอยู่ครับ มีอยู่ประมาณ 2-3 ข้อ อย่างแรกเลยนะครับก็คือเขาเป็นหัวเว่ยก็ยังโดนดักทางเรื่องของ Google Service อยู่นะครับ จะใช้งานได้แค่แอปของ App Gallery เท่านั้น เวลาที่เราจะโหลดแอปอะไรเพิ่มเติมเนี่ยก็อาจจะไม่ได้หลากหลายเหมือนพวก Wear OS ของ Android หรือว่าฝั่งของ Apple Watch อะไรอย่างเงี้ยนะครับที่จะมีแอปมีอะไรให้โหลดมากกว่านะครับผมตรงนี้ก็ยังถูกกักบริเวณอยู่ใน App Gallery นะครับผมแต่เขาก็มีทุกแอปที่เราจำเป็นในชีวิตประจำวันเพียงพอนะ มันไม่ได้ขาดแคลนอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ ต่อมาเลยก็คือเรื่องของสายนาฬิกานะให้ผมให้ดูสายนาฬิกาอีกที โอเคแหละเขาเป็นตัวแบบ quick release แบบเนี้ยก็ดีอย่างหนึ่งแต่ว่ามันจะไม่ใช่เป็นสายแบบ เป็นตัวข้อต่อที่แบบเป็นสายเหมือนสายนาฬิกาทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าใส่กันอย่างเงี้ยพวกนั้นอาจจะหาสายเปลี่ยนง่าย ซึ่งเดี๋ยวนี้เขาก็จะทำสายนั้นออกมาเยอะนะฮะที่เป็นแบบว่าสายเป็นข้อเหมือนนาฬิกาธรรมดา แต่ว่ามีก้านให้เรากดปลดมันเร็วๆ เพื่อใส่อะไรอย่างเงี้ยยังมีแต่ว่ารุ่นเนี้ยจะไม่เป็นแบบนั้นจะคล้ายๆกับของแบรนด์ผลไม้แบรนด์เกาหลีอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็คือเวลาถอดก็คือต้องกดปุ่มตรงนี้นี่กด ออกมาอย่างนี้นะครับผมแต่พอจะหาสาย third party ได้อยู่นะครับสายของหัวเว่ย third party อย่างเงี้ยมีให้ซื้อมากมาย หรือจะซื้อของแท้เขาก็ได้นะครับ จะได้วัสดุที่มันดีๆด้วยนะครับผมและอีกเรื่องหนึ่งเมื่อกี้พูดไปเร็วๆนะครับก็คือเรื่องของความร้อนนะฮะความร้อนทั้งตอนชาร์จ หลังชาร์จเสร็จแล้วใส่เลยอย่างเงี้ยมีความร้อนและอีกจุดหนึ่งที่มีความร้อนก็คือตอนที่คุยโทรศัพท์ร้อนอยู่นะครับผมแต่ก็เข้าใจแหละมือถือที่ใช้ 5G อ่ะคุยโทรศัพท์ยังร้อนเลยนะภาษาอะไรกับนาฬิกาเรือนแค่นี้ มันก็ต้องมีความร้อนอยู่บ้างนะครับผมแต่ถามว่ามันร้อนถึงขนาดแบบอุ้ยสะบัดเอาออกไปไม่ใช้ไม่ขนาดนั้นใช้งานได้นะครับใช้งานได้สำหรับใครที่สนใจนะครับก็ลองไปจัดกันได้นะครับกับ Huawei Watch 5 ฮะฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ Future Trends Review กันไว้ด้วย วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ